สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ วันนี้มาพบปะกับพวกเราเยาวชนอาสาพัฒนาหมู่บ้าน สวัสดีครับ นายณัฐพลเขียวปัญญาครับ
สวัสดีเจ้า เจ้าจื่อนางสาวพรรณษาเปียมบุญ วันนี้หมู่เฮาตึงสองคนมาทำหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการเจ้า
ครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับประวัติของหมู่บ้านผาแลของเราก่อนครับ
บ้านผาแล หมู่หก ตำบลป๋อ อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย เริ่มก่อตั้งเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เป็นหมู่บ้านที่ย้ายมาจากหลายถิ่นฐาน ประชากรโดยมีชนเผ่าไทลื้อและคนพื้นเมืองอาศัยอยู่ร่วมกันด้วยความสงบสุข ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า ได้จัดตั้งกองกำลังอาสาป้องกันตนเองขึ้นมา ร่วมกับตำรวจตระเวนชายแดน เพื่อช่วยกันรักษาพื้นที่จากการสู้รบกับกลุ่มคอมมิวนิสต์ ปัจจุบันบ้านผาแลมีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ครัวเรือน นับถือศาสนาพุทธ และประกอบอาชีพเกษตรกรรม รวมถึงการทำหัตถกรรม สานแห และทำไม้กวาดดอกหญ้า โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการดำรงชีวิตเจ้า
และหมู่บ้านของพวกเฮาขอแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่สำคัญนั่นก็คือสำนักสงฆ์ถ้ำผาแลและแหล่งอนุรักษ์พันธุ์ป่าน้ำงาว ซึ่งทั้งสองแห่งชาวบ้านได้ร่วมแรงร่วมใจกันอนุรักษ์เอาไว้
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า ขอเชิญผู้ใหญ่บ้านแนะนำตัวหน่อยเจ้า
ครับ ผมนายพรเทพแสงรุ่งงามครับ อ่าผู้ใหญ่บ้านหมู่หกบ้านผาแลตำบลป๋ออำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายครับกำเดียวขอเชิญน้องๆบนบ้านนะครับไปอู้กันนั่งอู้กันบนบ้านครับเชิญครับ
หนูขออนุญาตสอบถามถึงกระบวนการดำเนินงานเกี่ยวกับการบริหารจัดการปัญหาภายในหมู่บ้านโดยเฉพาะเรื่องของยาเสพติดทางหมู่บ้านของเรามีการดำเนินการจะใดของเจ้า
ครับปัญหายาเสพติดถือได้ว่าเป็นปัญหาความมั่นคงที่เป็นบ่อนทำลายสังคมนะครับอ่าทางชุมชนของเราได้แก้ไขปัญหายาเสพติดกันอย่างจริงจังนะครับได้แก้ไขแล้วก็ทำมาต่อเนื่องโดยได้ดำเนินการตามแนวทางการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินเพื่อสร้างให้เกิดความรักความสามัคคีและความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาใจรักชุมชนดูแลชุมชนใจกฎชุมชนเข้มแข็งนะครับใจมาตรการทางสังคมในการแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธี ทางหมู่บ้านของเราเองก็ได้แสดงถึงความ สามัคคีของประชาชนนะครับในการทำกิจกรรมโครงการต่างๆที่พัฒนาคุณภาพชีวิต และที่สำคัญที่สุดนะครับในการแสดงออกเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชน และยังได้รับ การส่งเสริมจากกลอมน ในการประชุมแบบมีส่วนร่วม และประชาคมคัดแยก ผู้ค้าผู้เสพ กลุ่มเสี่ยง เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปครับ นอกจากนั้นยังได้มีการจัด ระบบเฝ้าระวังโดยนำกองกำลังประชาชนที่ผ่านการฝึกอบรมออกทำการลาดตระเวนเส้นทางหรือจุดเสี่ยงภายในหมู่บ้านเพื่อเป็นการป้องปรามรวมถึงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับมีการตั้งจุดตรวจคัดกรองทำให้ประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินและได้จ่ายงบประมาณกองทุนแม่ของแผ่นดินในการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อเป็นมาตรการในการรักษาความปลอดภัยสำหรับทางเยาวชนได้จัดตั้งชมรมเยาวชนอาสาพัฒนาหมู่บ้านเพื่อให้น้องๆเยาวชนมีส่วนร่วมกับผู้ใหญ่ในการพัฒนาและเป็นการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยสนับสนุนให้เยาวชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในการทำกิจกรรมต่างๆเพื่อให้น้องๆได้ห่างไกลจากยาเสพติดครับ
ต่อไปเราจะไปฟังความรู้สึกของประชาชนในหมู่บ้านต่อการแก้ไขปัญหายาเสพติดของหมู่บ้านกันเจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เชิญนั่งเลย
สวัสดีเจ้า คุณอารู้สึกจะใดกับการแก้ไขปัญหายาเสพติดของหมู่บ้านเราในตอนนี้เจ้า
ครับจากการแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านของเฮาทุกวันนี้ ถือได้ว่ามีการแก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดี และต้องขอขอบคุณทางคณะกรรมการหมู่บ้านและก็หน่วยงานต่างๆ ที่ได้เข้ามาแก้ปัญหายาเสพติดให้กับหมู่บ้านผาแลของเฮาทำให้ชาวบ้านมีความเป็นอยู่ที่ปลอดภัยมากขึ้นกว่าเดิมครับผม
ขอบคุณเจ้า ถ้าทุกท่านได้รับชมกิจกรรมของพวกเราในครั้งนี้แล้ว อยากมาเยี่ยมชมวิถีชีวิตและแหล่งท่องเที่ยวของเรา บ้านผาแลยินดีต้อนรับอย่างยิ่งเจ้า วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย